สวัสดีครับ
ท่าน
สมชายมาดี mcศูนย์คชนะครับ วันนี้
ท่าน ค่ะ
เก็บบรรยากาศนะครับ
ร้อยตำรวจตรี
งานกีฬาสีนะครับของน้องๆจากโรงเรียนบ้านตะกลางนะครับ
ชาติณรงค์เพิ่มมีนะคะ ซึ่งท่าน
ได้มีช้างน้องมินนี่นะครับมา
ดูแลงานจราจรนะคะได้เป็นอย่างดีเลย
ร่วมเดินพาเหรดนะครับกับน้องๆกับเพื่อนๆด้วยนะครับ
นะคะ นำทัพนักกีฬาของเราเข้าสู่สนามอย่างสวยงามและอลังูการนะคะ
นะครับก็ผ้ อำนวยการนะครับโรงเรียน
ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณ
นะครับ พี่น้อง ชาวบ้านตะกลางคุณพ่อคุณแม่มาแล้วเริ่มเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
ชุมชนของเราคุณพ่อคุณแม่นะคะนักเรียนของเราได้มาให้กำลังใจและเป็นเกียรติในครั้งนี้นะคะ
ครับให้เก็บบรรยากาศนะครับให้ กับทุกท่านได้ชมกันนะครับนี่ทอตกปักด้วยโอ้ อยู่ชั้นไหนแล้วเมนนี่นี่
ค่ะกิจกรรมกีฬาสีภายใน
เจ้าของช่อง อยู่อนุบาลสอง
โรงเรียนบ้านตะกลางนะคะประจำปีการศึกษา
อยู่อนุบาลสองนะครับนี่ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เจ้าของ อนุบาลสองนะครับ
นำโดยท่านผู้อำนวยการยุพินหมื่นสายนะคะ
น้องมินนี่อยู่อนุบาลสองนะครับปักทอตกนะครับโรงเรียน
ขอขอบพระคุณคณะ
ท่ากรุงตากลางนะครับนี่
ท่านผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านเลยนะคะรวมถึงชุมชนผู้ปกครองนักเรียน
นี่นะครับ
นะคะ ที่มาให้ความร่วมมือนะคะและ
สวยงามน่ารักน่ารักนะครับ
สร้างทัพนักกีฬาขึ้นมาในวันนี้นะคะชุมชนให้
ของลูกๆเรานะครับใน วันนี้นะครับตื่นเต้น
ความร่วมมือและสนับสนุนงบประมาณนะคะเป็นอย่างดี
ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ
นะคะ ในเรื่องของการแต่งกาย
ตีสามบางคนนะฮะ
นะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมคือมา
หนึ่งร้อยยี่สิบหกชีวิตสำหรับปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
มาแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหน้านะครับนี่โดยเฉพาะ
นักเรียนของเราหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนแบ่งไปแบ่งเป็นสี่สี
น้องที่ถือป้ายนะครับลูกที่ถือป้ายเนี่ย ตีสามครับ
นะคะ
ตีสามนู่นนะตรงนู่นน่ะ
ก็ชื่นชมนะคะลูกๆนักเรียน
ปลุกคุณครูเพราะครูยังไม่ตื่นเลยปลุกคุณครูคุณครูขาถึงเวลาแต่งหน้าละค่ะ
แต่ละสี
เดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่ทันนี่ น้องเต็ม
นะคะ
เต็ม
ลูกๆนักเรียนนะคะช่วงนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะคะ
อ่าปีใหม่น้องเสื้อเหลือง สีเหลืองนี่ สีเหลืองนี่ไม่แน่ใจว่าใครว่าแต่งตัวีไปนี่ลืมลูกลืมหลานหมดเลย
ถ้าส ไหน อ่ะ อย่างนี้ละกันเนาะ
นะฮะ
ระหว่างที่รอ ประธานมาร่วม
นู่นครับต้องไปดู
ในพิธีเปิดการแข่งขันนะคะนักเรียน
ด้านหลังครับ ไฮไลท์งานกีฬาสีครับต้องไปดู
ช่วงนี้ให้นักเรียนแต่ละสี
<laughs> นี่สีชมพู
สามารถถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้ นะคะแล้วก็นั่งลงได้ลูกนั่งเลยนะคะนักกีฬานั่งเลยค่ะ
นี่ นี่ต้องดูวิบวับวิบวับทางนี้ครับ
นั่งอยู่ในความเป็นระเบียบ สวยงามเมื่อสักครู่นี้นะคะ
วิบวับวิบวับครับโอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้นใช่ไหมคุณครู ตื่นตั้งแต่ตีสาม
ชุดไทย
ตีสามตีสี่
โอ้ยนั่งไม่ได้
เขากลัวตื่นไม่ทันหรือเปล่า
อืมตัวตื่นไม่ทัน
นั่งไม่ได้ใช่ไหมลูกมันคับมันตึงกลัวมันเสียทรง
ตัวตื่นไม่ทัน
โอ้ยสงสารจังเลยทำไงดีอ่ะ
เตโช โอ้ ยอดเลยอ่ะ
คุณครูคุณครูพงศกรบริการลูกๆหน่อย
อืม โอ้ อนุบาลสามเนี่ยสุดยอดเลย
เต็มที่อะนะเพราะว่า
อ่า
นี่
ครั้งสุดท้ายแล้ว
เราจะได้ขึ้นปหนึ่งแล้ว
ประธานในพิธีนะคะ
โอ
ทางโรง้เรียนของเราได้ประสานไปยัง
วันนี้เอาจริงเลยวันนี้เอาจริง
ประธานคณะกรรมการ
ครั้งเดียวเต้น
โอ
สถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะท่านประกิตการ
้ เออนั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆขากายลูก
มา นะคะท่านก็ตอบตกลงแล้วก็
ว่าไงครับโอเคไหม
รับปากว่าจะมาเวลาเก้านาฬิกา
โอ้ มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจอยู่
นะคะ ก็ตามกำหนดพอดีเลยนะคะเวลาเก้านาฬิกา
เอานะ หยวนมั่นใจไหมนี่
เศษก็
ทีมนำอ่ะทีมแกนแกนนำ
คิดว่าท่านก็คงจะกำลังเดินทางมา
<laughs>
นะคะ
หยวนเต็มที่อยู่แล้ว
ระหว่างนี้
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
ตามอัธยาศัยคณะกรรมการฝ่าย
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศนะครับน่ารักน่ารักของลูกๆของเรานะครับ
บริการนะคะก็
ในการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทนะครับให้
ดูแลนะคะในเรื่องเครื่องดื่ม
ทุกทุกท่านที่ชมทางช่อง
กาแฟ
YouTube นะครับ
น้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ
ช่องสมชายมาดีนะครับ ได้ชมกันนะครับ ก็มีสนุกสนุกแหละตามภาษาเด็กๆลูกๆของเรานะครับ ปีที่แล้วสองปีมั้ง สองปีนะคุณครูต้องถามคุณครูละไมก่อนคุณครูสองปีไม่ได้เล่นเนาะปีหนึ่งสองปี ที่ไม่มีกีฬาสี สองปี สองปี
เล่นทุกปี
เล่นทุกปีโอ้แต่เล่นแบบไม่ค่อยเต็มที่แบบปีนี้
ขอบคุณท่านสุริยันมลิงามนะคะ
ครับ ปีนี้ก็เต็มที่ ครับปีนี้แต่เต็มปกติก็มีอยู่แล้วแต่มีแบบ
คณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านตะกลางของเรานะคะฝ่าย
ละเปาะละแปะ ไม่กล้าเล่นเนาะ ครับอ่ะแล้วนี่ก็เต็มที่แล้วครับ
รับบริจาค
เปิดจังหวัดเปิดประเทศแล้วก็
รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองรับด้วยนะคะ
เต็มที่เลย ครับผม อ่า ตอนนี้พักก่อนนะครับรอประธานในพิธี
ขอบคุณร้านน้ำทิพย์กาแฟสดนะคะมอบขนมหนึ่งห่อใหญ่เลยนะคะ
มาเรื่อยๆนะครับ นี่บรรยากาศเด็กๆครับลูกๆหลานๆเรา
ขอบคุณยายนอมปลาเผานะคะข้างวัดแจ้งสว่างของเราสองร้อยบาท
พี่น้องบ้านตะกลางของเราที่นี่นะครับ
ขอบคุณคุณครูอารีสุขศรี
ถ้ามีกิจกรรมอะไรเนี่ย เราจะมาร่วม
มอบเงินสนับสนุนหนึ่งพันบาทขอบคุณคุณลุงทวีสาแก้วอดีตนักการภารโรงโรงเรียนบ้านตะกลางนะคะ
บริจาคนะครับสนับสนุนให้กับลูกๆนะครับให้กับ ชาวบ้านของเราตลอดนะครับ ถ้ามีกิจกรรมอะไรนะครับ
มอบขนมหนึ่งถุงใหญ่พร้อมกับเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อย่างกีฬาสีเนี่ย ผู้ปกครองก็จะมาบริจาค
ยายคำพองนะคะสี่สิบบาท
นี่ครับบริจาคเป็นตัว
คุณสุทินสารงามหนึ่งร้อยบาทพร้อมขนมรางวัลนะคะคุณสายทิพย์ยี่รำ
คะแนนนะครับ หรือจะบริจาคเป็นขนมนมเนยต่างๆครับ
หนึ่งพันบาทนะคะ
นี่ครับ
คุณแม่น้องเต็มมี่สามร้อยบาทคุณสุริยันมะลิงามนะคะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
นี่ฮะ ก็ จะ
ห้าร้อยบาทนะคะ
ทยอยกันบริจาค นะครับเรื่อยๆนะครับให้กับลูกๆหลานๆของเรานะครับ
นั่นก็คือกำลังสนับสนุน
ได้มา
นะคะ สำหรับนักกีฬานะคะ
อ่า ได้มากินกันนะครับ เวลาช่วงเที่ยงๆก็จะแจกแบ่งให้กินกันนะครับขนมเดี๋ยวอีกสักครู่กองใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้กองเล็กนะครับ อ่ะยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับชม
ค่ะกำหนดการคร่าวๆของเรานะคะนักกีฬาแต่ละสีนะคะก็
อีพีหนึ่งครับสำหรับอีพีนี้ นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับนะฮะ ก็
ประจำแต่ละจุดของตัวเองนะคะ
ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี สองนะครับ อี พี แรกก็ประมาณนี้นะ
เมื่อประธานมาถึงนะคะเมื่อประธานมาถึง
อันนี้เป็นเป็นคุณครูชาวต่างชาตินะครับชาวฟิลิปปินส์
จะให้ท่านประธานได้นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่งนะคะ
ฮัลโหลคุณครูสวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นคุณครูชาวต่างชาตินะนะครับ
หลังจากนั้นนะคะ
พอดีมาสอนเด็กๆนะครับ ในหมู่บ้านช้างเรานะครับ เป็นสอนภาษานะครับ
ก็จะเรียนเชิญประธานในพิธีนะคะ
นะ อ่ะครับก็
ที่แท่น
ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
รับรายงานนะคะ
เดี๋ยวชม อี พี สองนะครับในช่วงแข่งขันกีฬานะครับ
นักกีฬาทุกสีจะต้องอยู่ในท่าตรง
ครับแล้วพบกันใหม่นะครับใน
นะคะ
อี พีสองนะครับสำหรับ
พร้อมกับกลับหลังหันตามคำสั่งของพิธีกรนะคะ
อีพีนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทำพิธีเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะคะแล้วตามด้วย ธงสี ต่างๆนะคะธงสัญลักษณ์การแข่งขันขึ้นสู่ยอดเสานะคะ และประธานกรรมการจัดการแข่งขันนะคะก็กล่าวรายงานต่อท่าน